สวัสดีผู้ชมทุกท่านกันด้วยห่างหายไปนานเลยกับการเล่น Minecraft PVP อ่ะก็ <coughs> จะมาบอกไอ้ช่วงที่ผ่านมาว่าหายไปไหนมา ซึ่งน่าจะเห็นโพสต์ใน YouTube ไปแล้วแหละ เพราะว่าที่บอกว่าเก็บกระเป๋าเดินทางอ่ะ ตอนนั้นอ่ะคือขึ้นมาฝึกงานนะครับ ก็เลยแบบยังจัดระเบียบเวลาไม่ได้ ก็เลยยังไม่ได้มา stream หรือว่าทำคลิปให้ดู แต่ว่าช่วงนี้ก็น่าจะค่อนข้างจัดเวลาได้แล้ว น่าจะมาบ่อย มั้งนะ มั้ง <coughs> คลิปนี้ไม่มีอะไรมากครับ แค่แบบมาเล่นให้ดูเฉยๆเดี๋ยวช่องร้างอะไรอย่างงี้ ส่วน stream มีไหมก็รอดูพรุ่งนี้เอา สีน้ำเงินพี่ก็แคมป์เกิน โอ้ตายยากว่ะ รู้สึกแบบไม่ได้เล่น Venity นานแล้วคนมันตายยากไงไม่รู้ เสียงก็จะเป็นเปลี่ยนนะเพราะว่าไม่สบายนิดหน่อย โอเค เฮ้ยล่วงเอาชิบหายละอาจจะมีเสียงรบกวนบ้างนะครับ เพราะว่าตอนนี้ไม่ได้อยู่ที่สตูดิโอนะ ตอนนี้อยู่ที่หอพัก อาจจะมีแบบเสียงรถเสียงลมเสียงอะไรบ้าง เดี๋ยวค่อยไปตัดออกกัน ว่าแต่สีอื่นเขาจะไม่ต่อมาเลยเหรออ๋อมีอยู่สีเขียว โอ้ยโอ้ยเพื่อน โอ้ย อะไรอะ เล่นอะไรของเขาวะมีเสียววูบวาบเหมือนกันละว่าแต่เขาต่อมาจากทางไหนวะ อ๋อ เห็นละใจเย็นเพื่อนจุ เออนั่นแหละ ไม่ได้เล่นนานฝีมือก็ไม่ตกเลยนะเรา หรือ ก็อย่างที่บอกครับอยู่หอพักมันก็จำกัดหลายๆอย่างเนาะเพราะว่ามันเสียงดังมากไม่ค่อยได้แล้วก็ ยังไงอะ เสียงรบกวนก็อาจจะค่อนข้างเยอะอะไรแบบนี้นะเพราะว่าคนมันพักรวมอะเนาะ ถามว่าพี่จะกลับตอนไหนอะไรเงี้ยก็น่าจะปีใหม่แต่ก็ไม่ได้ไปทำคลิปให้ดูหรอกเพราะว่าอาจจะไม่ได้เอาโน้ตบุ๊กไปด้วยนะครับ อาจจะแบบไม่มี stream อะไรอย่างงี้ ใครจะขยันยกโน้ตบุ๊กไปมาไปมาถูกไหม มันหนักหูบอ แล้วสีชมพูพี่แกแบบเอาไม่มี เราก็ว้าวุ่นเลยทีเนี้ย ไปฮาร์ป รู้สึกแบบคนเก่งๆเขาเลิกเล่น Venity ไปค่อนข้างเยอะนะเนี่ย เอาจริง เขาไปเล่นเซิร์ฟไหนกันน่าจะไฮนะแต่ผมเข้าไฮไม่ได้ไม่รู้เป็นไรมันโหลดนานจัดเลย หลายคนแบบมาดูคลิปนี้แบบเอ้ยพี่นนท์เสียงเปลี่ยนไปไม่ใช่นะครับเป็นหวัดนิดหน่อย ไม่เชิงหวัดหรอกก็แบบแค่เจ็บคอ ไม่ได้เป็นไข้อะไรขนาดนั้น ดักเล่นกูไหมเนี่ย แต่ว่าว่าจะไปเล่นเซิร์ฟ Nether Game อะไรอย่างงี้แต่ ดูแล้วเซิร์ฟแม่งโคตร ping เลย Venity ดีกว่า เฮ้ยล่วงไอ้ หมอนี่ อ่ะสีน้ำเงินอยู่พอดี เหลือชีวิตเดียวแล้วเนี่ยเพื่อน มามอบเร็วๆ มามอบเร็วๆเพื่อน เอา เอาเข้าไป เอาช่วยเอาช่วย ไปเอาตีกันให้ตีกันตีกันให้ตายเร็วๆ เฮ้ยสีแดงนายดูมีฝีมือ นายดูมีฝีมือจังเลย เอาเรียบร้อยละ นี่ขนาดผมไม่ได้เล่นนานนะเนี่ยดูสิ อย่าขิงเดี๋ยวตายฟรี อยากแบบกลับมา stream มากๆแต่ขอดูวันเวลาก่อนนะครับว่าวันไหนมันเหมาะจะ stream บ้าง แล้วเขานั่นน่ะ อะไรวะ <coughs> เล่นเชิงกับพี่เลยจ้ะน้อง นี่ไม่ได้เล่นนานปากแซบขึ้นเยอะเลยแล้วเรา ก็ไอช่วงที่มาทำงานเนี่ย จันทร์ถึงศุกร์อาจจะไม่ค่อยว่างนะครับ เพราะว่ากลับจะทำงานมันก็เหนื่อยแล้วถูกไหม อุ๊ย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 โดนเก้าอี้อ่ะช่วงที่แบบ ทำงานเสร็จปุ๊บเย็นอย่างเงี้ยเหนื่อย ไม่มีเวลาทำคือแบบว่ากลับมาก็ต้องแบบ ไปซื้ออะไรกินแหละเพราะว่าไม่ได้อยู่บ้านนะไม่มีใครทำให้กินอยู่ตลอด มันต้องแบบปรับเปลี่ยนการใช้ชีวิตใหม่เลยอะ แล้วเวลาทำคลิปอะไรเงี้ยก็ต้องจัดเวลาใหม่ด้วยนะครับ <laughs> เอาจริงๆนะตอนนี้ก็ยังแบบเสียงดังไม่ได้เพราะว่าอาจจะรบกวนข้างห้องได้ เกมผีอะไรเงี้ยเอาไว้ก่อนแล้วกัน โอ้โยร่วงไหมอ้าวสีน้ำเงินไม่เลือก ลิ้นพันสีน้ำเงินไม่ร่วงชิบหายละ มาเพื่อนเอาร่วงละ เฮลโหลสีน้ำเงิน อะไรเขาจะเล่นอะไรเนี่ย เขาเล่นอะไรของเขาวะ เหลือเอาเรียบร้อย ส่วนคนที่มีคำถามอะไรตอนนี้นะครับเพราะว่า ไอ้คำถามที่ว่าพี่ทำเมาส์กลมๆยังไง ไม่ต้องถามเลยนะครับก็คือบอกไปแล้วใน Q&A มั้งไม่ใช่ Q&A เป็นคลิปตอบคำถาม อะไรวะ จำไม่ได้ นั่นหมายถึงไอคลิปที่ผ่านมาแหละ ไม่ตอบแล้วนะเพราะว่าตอบไปแล้วนะครับ เฮ้ยจะตายเพราะเน็ตปิงไม่ได้นะเฮ้ย ไปครับจวดก่อนจวดก่อน แล้วเขายังนิ่งอยู่ ยังนิ่งอยู่จังหวะนี้ อุ้ยบล็อกหมดชิบหายแล้ว โอ้ล่วง แพ้เกมแรก โอเคเกมนี้เกมสุดท้ายแล้วกันนะครับ เดี๋ยวดูเวลาก่อนว่ามีเวลา stream ไหม เพราะว่าหลายคนแบบเรียกร้องมากว่าพี่ stream หน่อยพี่ stream หน่อย เจอหลายเม้นต์ละ เดี๋ยวต้องจัดการเวลาใหม่แล้วก็หาเวลาก่อนนะครับ คลิปนี้ก็มาบ่นให้ฟังก่อน เอ้ยเดี๋ยว เฮ้ยแดงพี่แกเปรี้ยวจังวะ เอาแบตหมดอีก สวยละทีเนี้ย โอเคแดงพี่แกโคตรเปรี้ยวอะ นี่ลวงคู่เลย หมดโอเค เอาล่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับจุ๊บๆลืมตอนท้ายปิดคลิปแล้วไม่ได้ปิดคลิปนานแบบเป็นเดือนแล้วมั้ง ไปละบ๊ายบาย